สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีนะจ๊ะ มีความสุขจ้า
หลาน วันนี้เรามาโรดทริปจังหวัดแรกของเราที่จังหวัด
ชุมพร
ตอนนี้เราก็
อยู่ที่วิวรีสอร์ท
ใช่เรามาถึงก็
อยู่ริมทะเล ฝนไม่ตกขอ
ฝนไม่ตกแล้วก็บ่ายสองกว่า
ได้ข่าวว่ากรุงเทพตก
พอนี้พอเกือบ5 โมงเย็นเราก็เลยมาเดินเล่นกัน ที่หาด
เพราะเดี๋ยวจะ
อันสวยงาม
ได้
แล้วเดี๋ยวเราก็จะทานข้าว
จะไปทานอาหารเย็นกัน
รองเท้าเดี๋ยวรองเท้าเริ่มลอย มาเก็บรองเท้ากันด่วน เนี่ย ไปคุณแม่เก็บรองเท้าของใครของมัน
เอาเออโดนสัตว์จริงด้วยว่ะเปียก
จริง
ใส่เลยไหมจ๊ะ
อย่าพึ่งสิจ๊ะ
เก็บ
แล้ววันนี้ก็คงนอนพักสบายๆ
พรุ่งนี้เช้าค่อยจะมาเล่น
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เล่นน้ำ
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะอ้าว bye bye
บาย
<laughs> bye
เอารองเท้าลอย
คราวนี้เรามากินมื้อเย็นกันนะคะก็กินกันที่ร้าน วิวเนี่ยแหละไอ้ร้านที่เรานั่นน่ะ
ริมทะเล
ดู ก่อนหนึ่งเลยเพราะเราชิมแล้ว แกงส้มปูนิ่ม รสจัดใช่ไหมแม่รสเป็นไงแม่
อร่อยมาก
เนาะรสอร่อยเนาะพี่หอมเนาะ แล้วก็ผัด
หมูรสจัดอะ
เอ็ นอะไรนะ เอ็นหอย โอ้โห
เอ็นหอยเลย
สมแล้วที่เป็น ของใต้อ่ะ เขาผัดเป็นยังไงเขาผัดปูก็จานใหญ่แล้วก็ปูเยอะ
ปูเยอะ
นะ
มันฟิลอีกแล้ว
แล้วก็มีอะไรนะ
น้องๆขอยีชู
หมึ กกระเทียมค่ะ แล้วก็มีผักแมม เฮ้ยแต่อร่อยแกงส้มอร่อยมากก็สั่งมาเป็นหม้อแล้วเราก็ตักเป็นถ้วย แล้วก็มีเบียร์ คนละแก้วจ้าไหนเบียร์อาจารย์อยู่ไหน เบียร์อาจารย์จะหมดละดีมากโอเค อันนี้เบียร์ของน้อง
อือหือ
โอ้โหเติมเบียร์หน่อยจ้ะ
หลังจากกินข้าวเสร็จ
ก็มานั่งพึ่ง
ถึงลมกำลังดีใช่เดี๋ยวถ่ายให้เห็น
ริมทะเล
น้องหอมขอไปเดินก่อนเพราะว่า โน่นน้องหอม เพราะว่าอิ่มมาก
มีแกงส้ม
มีแกงส้
แล้วอะไรอีกนะ
มปูนิ่ม
ปูนิ่มแล้วก็
ใส่ผักใส่กระเฉดผักกาดขาวแล้วก็หัวมะพร้าวเหรอแม่
หัวมะพร้าว
ผัดเอ็นหอย
เออ
ผัดฉ่า ข้าวผัดปูจานใหญ่ หมึกกระเทียม
แล้วก็ เบียร์หนึ่งขวด
เบียร์1 ขวด คุณแม่ชอบอะไร
อ๋อ ก็ชอบผัดชาน่ะ
คุณแม่ชอบผัดชา
เอ็นหอยผัดชา
เราอะ
มาก
ชอบแกงส้มหูรสจัดมาก
แกงส้ม แต่ก็อร่อยอ่ะแต่ว่า
อร่อย
เวลาซดไปแล้วมันเหมือน
เนาะ คือรสชาติอะไรดีอะปรุงรสมาดีดีคือไม่ปลาไม่อะไรเลย
เหมาะ เหมาะสำหรับ
แล้วก็
กินกับข้าวมาก
หมึกเฉยๆ ก็คือหมึกกระเทียม
หมึกมันจะเหนียวไปหน่อยคือเขาทำแบบว่า
ไม่หรอกแม่ น้องว่าหมึกมันก็ต้องเหนียวอะเพราะว่ากระเทียมถ้าแบบผัดแบบให้นุ่มๆมันก็ไม่ใช่นะ
มันเหมือนจะต้องเป็นอย่างนี้ อืม
แล้วก็ พูดไปด้วยแพนไปด้วย อ๋อ แต่ติที่เขาผัดนิดนึง
เออข้าวผัดแบบว่า
เขาผัด ถ้าผัดให้มีกลิ่นควันให้กลิ่นกระทะหน่อยนะ
กินกระทะ
น่าจะอร่อยกว่านี้ อันนี้ผัด
แต่ปูอร่อยเนื้อปูก็ปูกันเชียง
โอ้โหแต่เนื้อปูให้เยอะ แล้วชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วก็เนื้อปูหวานหวานเนาะแม่เนาะแล้วเยอะจริงๆเนาะ
หวานอืม อืม จานใหญ่จริงๆใหญ่แล้วก็แบบ
จานใหญ่ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
กินเหมือนจะเหลือแต่ว่าไม่เหลือ
แต่ไม่เหลือ
ก็ดูเวลาตรงข้างบนอ่ะ
เฮ้อ
มองไม่เห็น
ไม่เห็น โอเค ก็วันนี้เป็นวันแรกที่เดินทางมาที่ชุมพร
มาถึง
ตอนนี้อยู่ทุ่งวัวแล่น ที่พักชื่อวิวรีสอร์ท เคยมาพักนานละ มาตอนนี้ก็ เขาทำห้องดีนะ ห้องคืนละพัน นอนได้3คน 3เตียง
ค่ะเออ
เดี๋ยววันหลังจะรีวิว เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คงหากิจกรรมนิดหน่อย แต่ตอนเช้าอะที่แน่ๆ ต้องไปหาขนมจีนกิน คือเราจะพักที่เนี่ย2คืน แล้วก็เดี๋ยว แล้วเราก็จะไปที่นครศรีธรรมราช ไปที่หมู่บ้านอะไรนะ คีรีวงศ์
คีรีวงศ์
เนาะ อาหารมาบ๊ายบาย
บาย
จบทริปจ้า จบทริปวันนี้ โอเค วันนี้ รีวิวห้อง อันนี้ก็คือประตู เนาะ ประตูเข้ามา อันนี้ก็คือประตูทางเข้า พอเข้ามาก็จะมี โต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์ มีกาน้ำ มี แก้ว ทีวี กระจก ตู้เสื้อผ้า แอร์ ห้องน้ำ ตู้เย็น มีคุณแม่ มีน้องหอม คุณแม่น้องหอมชูมือหน่อยลูก ไว้ อันนี้ก็เตียงน้อง จริงๆแล้วมันเป็นห้องที่เตียงติดกันอะแต่เราแยก นี่คือความกว้างของห้อง กว้างมากอะสูงด้วย เนี่ยดูดิ เนี่ย ก็คือกว้างมาก อันนี้ห้องละ 1,000 บาทต่อคืน โอเคค่ะ วิวรีสอร์ท
บ้าน
วันนี้วันที่ 2เรามา
บ้าน บ้านพี่เล็กเขามีแบบนี้เดี๋ยวมันจะต้องเพิ่มน้องหอม
คุณแม่
แต่ว่า
ป่าก็บอกว่าวันนี้วันที่2การเที่ยวเรามาที่ไหนคะ
บ้านเหนือ
บ้านเหนือ
บ้านอาเล็ก
ตึ๊ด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 
ค่ะ นี
พนังนี่คืออเล็กอเล็กสวัสดีค่ะ
่
แล้วก็นี่คือมังคุดของอเล็กที่พยายามจะให้เรากลับไปที่บ้านกรุงเทพแต่เราอยู่นานเกิน
มังคุด บ้าน อ่า อ่า
กินกันไปถังหนึ่ง
อ่า
เรากินไป1ถัง
แล้ว
นี่คือบริเวณบ้านอเล็กค่ะ ที่ชุมพร
มีความสุขมากที่ได้มาเยี่ยมเยียนได้มาเยี่ยมมา
นี่
มา
ไอ้
มากับมา
ไม่กล้าเยอะกว่านี้กลัวหลอกตา
นี่
อืม
โหชอบ
อันนั้น
เดี๋ยวให้
มาก
ปลอมเกิน
คุณยายเลี้ยงดู
ชอบ
ได้เนี่ยเขาแต่งได้โอเคนะ
นะ คือพอ คือ
มังคุดอร่อยมาก
ขอบอก
ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ชุมพร บ้านอเล็กนี่ก็อยู่
เดี๋ยวก็
บ้านเหนือ
ก่อนบ้านเหนือก็คือก่อนบ้านที่ท่าแซะเนาะแม่เนาะ
ก่อนบ้านท่าแซะ
ใช่ แล้วเราก็เมื่อเช้าเราก็
นี่ยายน้องเขาจะทำอย่างนี้ไว้เอาไว้
ไปกิน
เป็นคลิป
อาหารที่ตลาดเนาะ
ที่ตลาดที่
กินข้าวแกงที่จริงจะกินขนมจีน
ยายติ๋วเขาเคยพากินขนมจีนปรากฏว่าไม่มีขายเลยก็เลยต้องกินข้าวแกงซึ่งอร่อยมากอีก
อาหาร อร่อย แต่ที่อร่อยสุดคือ หมูสามชั้นทอด เย
กิน้กับน้ำพริกที่เขาให้ฟรี
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
พี่หอมชอบอะไรลูก
ชอบ
แกงเผ็ดอันนั้นอะแกง
คุณแม่ชอบแกงเผ็ดแกงกะทิ
เออแต่แกงอันนั้นอร่อย
รสนวลมาก โอ้โหรส
ไม่รู้ว่าต้องกินรวมกันก็ชอบหมดทุกอัน
ใช่
ชอบหมดชอบหมด
ชอบหมด กินข้าวเยอะกินข้าวเยอะ
ทั้งแกงทั้งหมูแล้วก็ชอบน้ำพริก
เออ วันนี้เราก็อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเราก็กลับบ้านนี่คือการเที่ยวของเรา
ได้มาเยี่ยม ได้มาเยี่ยมบ้าน
เที่ยวแบบนิ่มๆ ไม่ต้องผาดโผน
ไม่และอีกอย่างหนึ่ง
เที่ยวแบบพักผ่อนสบายสบาย
พำเราไปไหนมันก็ไม่ค่อยสะดวก
เราก็ไม่ได้เจออเล็กนานมากนู่นนะอุทัยนะอุทัย
บายบายโบกมือโบกมือ
ไฮ โบกมือหน่อย เย
เฮ้
้
ผู้ชายชิคชิคคูคู
ผู้ชายชิคชิคคูคูของเรา โอเค
พานำเที่ยวท่าแซะแซะแซะ
น้อง
ยายกับหลาน ยายกับหลาน ชมกันเหลือเกินว่าสวย
ทำไมถึงเรียกทุ่งวัวแล่นลืมถามไทย
คือแต่ก่อนน่ะ มันเป็นที่แข่งวัว
คุณจะรู้แล้ว จริงเหรอ
เอา จริงๆเปิดเลยเปิด
ไปเอามาจากไหน ทุ่งวัวและทำไมถึงได้ชื่อว่าทุ่งวัว
ไม่ก็เป็นที่เลี้ยงวัว